ลูกอะไรเอ่ย เรามาเบิ่งกันเรามาเบิ่งกัน หนูจะว่าหน่วยอีหยังให้ทาย พี่นาย พี่นายจะกวนแม่ได้ไหมลูก
อ่า
พี่นาย
หมากกะทกรก
หมากกระทกโลก <laughs> นี่ ลูกเสาวรส ภาษาไทย ภาษากลางเนาะ เขาเรียกเสาวรส บ้านข่อยเอิ้นว่าหมากกระทกโลกค่ะ โอ้ย หอม ดมดูหน่อย หอมไหม
เอามา
อ่านายลองกินดูว่าอร่อยปะเปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยว
ตักลงลึกๆดิ ลองตักลองกินดู ก็หนูต้องใส่เกลือ
กลืนเม็ดได้ไหม
ได้ ครั้งแรกใช่ไหมนี่ เป็นไง <laughs>
เปรี้ยว
เปรี้ยวปากเลยใช่ไหม ต้องใส่เกลือ
อ่ะนี่
เป็นไง
เปรี้ยว
กินเยอะๆ
เยอะๆมันเปรี้ยว
โอ้ย เอาขึ้นมาตักข้างเทิงก็ได้ เออ ให้เพื่อนเห็นน้ำแน่ <laughs> อ่ะลองตักกิน เอาแม่ว่ามันหวานนะ มันแบบอมเปรี้ยวอมหวานอะ
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเหรอ
มันเปรี้ยว
ไหนแม่ชิม อันนี้แม่เก็บที่ลูกมันร่วงนะนี่ อืม มันก็รสชาตินี้แหละ อมเปรี้ยวอมหวาน ถ้าให้หวานอร่อยต้องสีม่วง ถ้าสีเหลืองมันจะอมเปรี้ยวอมหวาน แค่นี้ก่อนนะคะ ทำกับข้าวก่อนนะคะ เพิ่งกลับมาจากหน้าจากพี่น้อง ก็นี่เลยค่ะ วันนี้ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราเครื่องในไก่ ขอตัวไปทำกับข้าวก่อนเด้อ เอาไว้สนิทนะคะนะสวัสดีค่ะ ฝากช่อง
นายนั้นลูกอีสานนะครับ
นายนัท มีอะไรอีก
อืมนี่ นี่
ไม่ใช่ นายนัดลูกอีสานนะครับ ช่อง YouTube นายนัดลูกอีสาน
ช่องติ๊กต็อกคำว่า นี่
อ่าเราก็เล่น เขาก็เล่นหลายอย่างเกิน เล่นเป็นสั้นเลยพี่น้องเอ้ยพ่ออันคลายเครียดขำๆเดือนเงินก็ต่างหาก <laughs>
แต่ว่า มันจะหายาก มันจะหายาก มันหายากมาก
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ